คมคำข่าววันนี้เสนอคำว่าเต้าข่าว เต้าข่าวหมายถึงการปั้นข่าวหรือแต่งแต้มบิดเบือนเพื่อผลอย่างใดอย่างหนึ่งในสถานการณ์ที่คนในชาติแบ่งขั้วแยกค่ายเอาประเทศชาติเป็นตัวประกันอยู่ในเวลานี้แน่นอนว่าแต่ละฝ่ายจำเป็นต้องมีสื่อคอยให้ข้อมูลข้อเท็จจริงหักล้างซึ่งกันและกันแต่การหักล้างนั้นจะต้องใช้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่มีหลักฐานมีคำพูดยืนยันได้ใครพูดอะไรเสนอข้อคิดเห็นอย่างไรก็ว่าไปตามนั้นแต่ไม่ใช่การเต้าข่าวโดยคิดหรือจินตนาการเอาเองแล้วนำเสนอเป็นตุเป็นตะสำนักข่าวทีนิวที่ใช้สีม่วงเป็นสัญลักษณ์เป็นอีกหนึ่งสำนักข่าวที่เลือกข้างอย่างชัดเจนแต่การนำเสนอข่าวกลับมีการเต้าข่าวสำนักข่าวแห่งนี้อ้างใบปลิวเถื่อนออกมาสร้างความสับสนโดยนำเสนอว่าใบปลิวดังกล่าวเป็นของคนเสื้อแดงเนื้อหาใส่ร้ายว่าแกนนำเสื้อแดงสั่งให้เตรียมน้ำมันใส่ขวดเอาไว้เตรียมอาหารเตรียมอาวุธเอาไว้ต่อสู้หากเจอกับรัฐประหารอีกครั้งเต้าข่าวถึงขนาดว่าเตรียมตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นโดยที่สื่อกระแสหลักและสื่ออื่นไม่รู้เรื่องเลยทั้งๆที่นปชคนเสื้อแดงก็ยืนยันมาตลอดว่าหากจะทำอะไรก็จะเปิดเผยแถลงข่าวบอกกันตรงๆเต้าข่าวกันหน้าด้านๆแบบนี้คนดีๆเขาไม่ทำกัน